สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปสร้าง AR Model Animation 3 มิติกัน เริ่มจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เลยก็แล้วกันครับ หลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ก็จะมีขั้นตอนใหญ่ราวๆ 10 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรก คือการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ให้คลิก New กำหนดชื่อโปรเจกต์ เลือกที่จัดเก็บโปรเจกต์ คลิก Select Folder แล้วคลิก Create Project แล้วรอโปรแกรมเปิดขึ้นมาสักครู่ ขั้นตอนที่ 2 คือการตั้งค่าโปรเจกต์ AR โดยไปที่เมนู File Build Settings ไปที่ Android คลิก Switch Platform คลิก Player Settings ไปที่ AR Settings แล้วคลิกเลือก Vuforia Augmented Reality แล้วก็ปิดหน้าต่าง Build Settings ขั้นตอนที่ 3 คือการจัดการใบอนุญาตจาก Vuforia ให้เราไปที่ Website Vuforia ไปที่เมนู Develop ไปที่แท็บ License Manager คลิก Get Development Key จากนั้นให้กำหนดชื่อใบอนุญาตที่ช่อง License Name คลิกเลือก By checking this box คลิก Confirm คลิกที่ชื่อใบอนุญาต ในส่วนของ License Key ให้คลิกที่รหัสที่ปรากฏหนึ่งครั้ง เพื่อคัดลอกรหัสไปยัง Unity ขั้นตอนที่ 4 คือการเชื่อมโยงใบอนุญาตจาก Vuforia กับ Unity ให้เรากลับไปที่ Unity ที่ Panel Hierarchy เราจะลบ Main Camera ออกไป เพราะไม่ได้ใช้ โดยการคลิกขวาที่ Main Camera แล้วเลือกคำสั่ง Delete จากนั้นเราจะเอา AR Camera มาใส่แทน ให้ไปที่เมนู Game Object Vuforia Engine AR Camera คลิก Import แล้วรอสักครู่ ที่ Panel Hierarchy คลิกที่ AR Camera ไปที่ Panel Inspector แล้วคลิก Open Vuforia Engine Configuration จากนั้นให้วางรหัสที่คัดลอกมาที่ช่อง App License Key โดยการคลิกขวา Paste แล้วคลิกบริเวณที่ว่างหนึ่งครั้ง เพื่อเสร็จสิ้นการเชื่อมโยงใบอนุญาต ขั้นตอนที่ 5 คือการจัดการฐานข้อมูล Image Target ให้เราไปที่ Website Vuforia ไปที่แท็บ Target Manager คลิก Database ที่ช่อง Database Name ให้กำหนดชื่อฐานข้อมูล กำหนด Type เป็น Device แล้วคลิก Create คลิกที่ฐานข้อมูลที่สร้างขึ้น คลิก Add Target คลิกเลือก Single Image คลิก Browse เลือกไฟล์ Image Target เป็นรูปภาพที่ต้องการ แล้วคลิก Open จากนั้นให้กำหนดความกว้างของ Image Target ที่ช่อง Width โดยค่าที่เหมาะสมคือ 400 แล้วก็คลิก Add ถ้าทำรูปภาพ Image Target มาดี Rating ก็จะขึ้น 5 ดาวแบบนี้ ให้คลิก Download Database All คลิกเลือก Unity Editor คลิกดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คลิกที่ไฟล์ฐานข้อมูล จะเข้าสู่โปรแกรม Unity โดยอัตโนมัติ ให้คลิก Import ขั้นตอนที่ 6 คือการนำรูปภาพ Image Target เข้ามาใน Unity ให้เราไปคลิกที่ AR Camera ไปที่เมนู Game Object Vuforia Engine Image เท่านี้ก็จะได้ Image Target เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 7 คือการดาวน์โหลดและจัดการโมเดลแอนิเมชัน3 มิติ ให้ไปที่ Website free3d.com คลิก Animate Models คลิกเลือกโมเดลที่ต้องการ คลิกดาวน์โหลด แล้วเลือกรายการที่เป็น Unity เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้แตกไฟล์โดยการคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง Extract Here ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ แล้วดับเบิลคลิกที่ไฟล์โมเดล โปรแกรมจะพากลับไปที่ Unity ให้คลิก Import จากนั้นให้ไปที่โฟลเดอร์โมเดล แล้วคลิกลากโมเดล ไปวางไว้ที่ Image Target จากนั้นให้ย่อ ขยาย หมุน และปรับตำแหน่งโมเดล ให้อยู่ภายในรูปภาพ Image Target ขั้นตอนที่ 8 เราก็ลองไปทดสอบการแสดงผลกัน โดยการคลิก Play จะเห็นว่าตอนนี้โมเดลยังไม่ขยับ เดี๋ยวเราจะสั่งให้มันขยับกันครับ ขั้นตอนที่ 9 คือการทำให้โมเดลขยับ ให้ไปที่โฟลเดอร์โมเดล แล้วลองคลี่สิ่งที่อยู่ภายในโมเดล จะเห็นว่ามีแอนิเมชันอยู่หลายท่าทาง ให้ลองคลิกเลือกสักหนึ่งท่าทาง แล้วลองคลิก Play เล่นแอนิเมชันที่เลือก สมมุติจะใช้ท่าทางนี้ เราก็คลิกที่ท่าทาง แล้วลากไปไว้ที่โมเดลใน Panel Hierarchy ย้ำว่าที่ตัวโมเดลนะครับ อย่าเลยไป Image Target หรือตรงอื่น จากนั้นไปที่ Panel Inspector คลิก Select คลิก Animation คลิกท่าทางที่เลือก แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกคำสั่ง Loop Time กับ Loop Pose เพื่อให้ Animation เล่นวนไป แล้วคลิก Apply เมื่อดับเบิลคลิกที่ Animator Controller จะเห็นว่า Entry กับท่าทางที่เลือกไว้เชื่อมโยงกัน คลิกกลับไปที่ Scene แล้วคลิก Play เพื่อทดสอบการแสดงผล จะเห็นว่าโมเดลขยับได้แล้ว แต่ว่ามีแค่ท่าทางเดียว ขั้นตอนที่ 10 คือเราจะทำให้โมเดลขยับได้หลายท่าทาง ให้ดับเบิลคลิกที่ Animator Controller แล้วลากท่าทางอื่นๆ เข้าไปใน Panel Animator คลิกขวาที่โหนดท่าทาง แล้วคลิก Make Transition ให้คลิกโหนดท่าทางที่ต้องการให้เล่นต่อ จะปรากฏลูกศรไปยังโหนดท่าทาง แล้วก็ทำลักษณะนี้ จนลูกศรวนกลับมาที่ท่าทางแรก เพื่อให้ท่าทางเล่นวนซ้ำ กลับไปที่ Panel Scene ให้ไปที่ Panel Hierarchy คลิกที่ตัวโมเดล ที่ Panel Inspector คลิก Select คลิก Animation คลิกท่าทางที่เลือก แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกคำสั่ง Loop Time กับ Loop Pose ทำแบบนี้จนครบทุกท่าทาง เพื่อให้แอนิเมชันเล่นวนไป แล้วคลิก Apply แล้วคลิก Play เพื่อทดสอบการแสดงผลอีกที เราก็จะพบว่า โมเดล 3 มิติของเราขยับได้หลายท่าทางแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการทำ AR Model Animation 3 มิติ ก็ดูมีความซับซ้อนอยู่พอสมควร คำสั่งมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามคอนเทนต์ทั้งหมดได้ที่ Website touchpoint.in.th และ facebook.com/touchpoint.in.th ครับ